วัดนาคปรกก็จะมีเจิมนะครับ มันจะเยอะนะครับวัดนาคปรก เยอะมากนะครับ ก่อนที่เราเดินรอบวัดก็จะมีการสวดนะครับอิติปิโสก่อนนะครับ3 รอบนะครับเวียนเทียน3 รอบ ก็จะมีแกะสลักของเทวดานะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมและโพธิสัตว์นะครับ สังเกตว่าคนจะเยอะนะครับถ้าวันปกติก็คนเยอะอยู่แล้วนะครับ เชิญชวนนะครับวัดนาคปรกก็ อีกวัดหนึ่งที่มานะครับ คนขอ สิ่งต่างๆก็สมปรารถนานะครับ
ตกไปขาหัก
นี่คือ ในส่วนด้านในนะครับด้านในก็ ใต้หลังคาโบสถ์นะครับ สวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กันเราเจิมมือกับเจิมหน้าผากนะครับ คือในส่วนด้านนอกนะครับ ด้านนอกของโบสถ์นะครับ สังเกตว่าร่มรื่นนะครับ เย็นสบายเข้าไปข้างโบสถ์ นี่เขาแค่พัดลมนะครับแต่ว่าไม่มีแอร์แต่ว่าข้างในร่มรื่นมากนะครับเย็นสบายนะครับ เย็นสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ รูปปั้นของ
เทียน
พระเถระนะครับ แต่ละรูปนะครับ
หน้าที่
นี่คือหอวิปัสสนากรรมฐานนะครับ
500 ปี
นี่คือส่วนด้านนอกนะครับ
ประดิษฐาน นะครับท่านมา
ก็จะมีพระประจำวันเกิดนะฮะ จันทร์อังคารนะครับถึงวันอาทิตย์นะครับ
นี่เป็น
ก็คงนะครับ
เป็นสัญลักษณ์
โบสถ์ก็เป็นสีขาวสวยงามนะครับ
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ประมาณ
สวยงามนะครับ นี่เป็นส่วนของ
500 กว่าปีที่ได้ ผุดขึ้นมาจากคลองนะครับ ลำปาง
โบสถ์ก็จะประมาณนี้นะครับ
ญาติโยมท่านใดที่ไปกราบขอพรก็มีโชคลาภติดทองได้
ที่ส่วนข้างนอกก็เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะ วิหารหลวงพ่อโต ที่ไปถึงข้างในก็เป็นนาคปกข้างนอก
เช็ค 1 2ทดสอบ
สวยงามนะครับ